มันก็ต่างกัน เราอยู่ที่บ้านเราอาจจะ ฟังธรรมะทุกวันฟังวิทยุทุกวัน อาจจะนั่งสมาธิบ้าง ตามโอกาสอันควร แต่การอยู่ที่บ้านกับการมาที่วัด การได้ ทำสมาธิที่วัด สิ่งที่ได้รับ มันก็จะต่างจากการทำที่บ้าน เพราะว่าการทำที่บ้านนั้นสิ่งแวดล้อม ลูกหลาน สิ่งแวดล้อมรอบข้าง บ้านใกล้เรือนเคียง ที่อยู่รอบๆมันก็มีผลเสียงต่างๆก็มีผลในการที่จะ ทำให้ จิตของเรา ไม่ตั้งมั่นอยู่ได้นาน การฟังธรรมะ จากที่จิตที่ไม่ตั้งมั่นอยู่ได้นาน การที่จะพิจารณาธรรมเข้าใจธรรมมันก็เป็นไปได้ยาก ฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่ที่วัด เราอาศัยการทำสมาธิในรูปแบบเพิ่ม เพิ่มเติมให้กับความสงบของจิตให้มากขึ้น เมื่อมีการฟังธรรมการพิจารณาธรรม ความเข้าใจ ในธรรมะก็จะ เป็นไปได้สะดวก ง่ายกว่า ง่ายกว่าที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สงบ ฉะนั้นเราจึงอาศัยการ มา ทำในรูปแบบ ให้ชัดเจนก็คือการมานั่งสมาธิ มาสวดมนต์ มาเดินจงกรม แม้แต่การฟังธรรม การฟังธรรมก็ทั้ง เป็นการทำสมาธิไปด้วย เป็นการ เสริมในเรื่องของปัญญาไปด้วย การสวดมนต์ก็เป็นการสร้างสมาธิ ในระดับหนึ่ง ที่ให้จิตของเราจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับการสวดการสาธยาย การนั่งสมาธิ ก็เป็นรูปแบบที่ชัดเจนว่า เราไม่ต้องไปกังวลถึงเรื่องอื่น เราก็นั่งสมาธิกำหนด อารมณ์กรรมฐานไป ก็ทำให้จิตของเราตั้งมั่นแน่วแน่ อันนี้เป็นระดับของสมาธิที่เป็นเรื่องของ จิตใจนะ เรื่องของศีลนี่เป็นเรื่องของกายเรื่องของวาจา เรื่องของสมาธิเป็นเรื่องของจิตใจ ที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทีนี้เรื่องที่ สูงขึ้นไปมากกว่านั้นก็คือเรื่องของปัญญา ซึ่งคำว่าปัญญา มันมีหลายระดับ แต่ว่าจะพูดเพียงแค่สองอย่าง คือปัญญาที่ เป็นความเข้าใจในเรื่องของกรรม กรรมคือการกระทำนะ ปัญญาคือความเข้าใจ รู้ ชัดเจนในเรื่องของกรรม ที่เรียกว่ากรรมสกตาปัญญา เข้าใจในเรื่องของกรรมเข้าใจอย่างไร หลายคนที่ ยังไม่เข้าใจในเรื่องของกรรม เข้าใจแค่เพียงว่าคำว่ากรรมหมายถึงสิ่งที่ไม่ดี เป็นเวรเป็นกรรม เจ้ากรรมนายเวร เราเข้าใจคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเพียงแค่ไหน ระดับไหน ถ้าหากว่า เราเข้าใจพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งจริงๆแล้ว เราจะเข้าใจ ในเรื่องของกรรม ที่เป็นการกระทำ จริงๆไม่ใช่ผู้อื่นมากระทำให้ หรือว่ามีสิ่งอื่นมากระทำให้ กรรมคือการกระทำ ที่เกิดจากตัวเราเองนี่แหละเป็นผู้กระทำ ไม่ใช่คนอื่นมาทำให้ ที่คนอื่นมาทำให้ อย่างเช่น เขามาตีเราอย่างเงี้ย อันนั้นคือผล ของกรรม ซึ่งเกิดมาจากเหตุ เหตุก็คือเราเคยทำกรรมมาก่อนแล้วเราก็ได้รับผล ไม่ใช่ว่าเหตุมาจากที่เขามาตีเราเขาเป็นเหตุเขามาตีเราเราได้รับผลคือการถูกตี อันนี้คิดแค่เพียงสั้นๆแต่ว่าคนที่เข้าใจในเรื่องของกรรมจริงๆก็จะเข้าใจ ยาวไปกว่านั้น ว่าสิ่งที่เรากำลังได้รับ เป็นเรื่องที่เราเคยกระทำมา ในอดีตทั้งนั้น บางคนได้ยินอย่างนี้ก็คิดว่า พระพุทธศาสนา สอนให้คน ไม่กระตือรือร้น สอนให้คนเฉื่อยชา สอนให้คนเป็นคน ขี้แพ้ ไม่ต่อสู้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ การที่เราเข้าใจในเรื่องของกรรม แทนที่เราจะทุกข์ ร้อนกระวนกระวายไปกับ สิ่งที่เราได้รับโดย มุ่งไปที่สิ่งภายนอกว่าเป็นสิ่งที่กระทำให้เราต้องเป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนี้ เราก็กลับมาดูภายใน กลับมาดูภายในของเราเองว่าสิ่งที่เรากำลังได้รับ มันเกิดจากสิ่งที่เราทำมาในอดีต ที่ไม่ดีที่เรียกว่าเป็นอกุศลกรรม เมื่อเราได้รับ ผลของกรรมที่เราทำมาในอดีตก็เป็นการชดใช้ใช้เวรไปแล้ว ใช้หนี้กรรมไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ทำใหม่ ไม่ทำกรรมใหม่ที่ จะเป็นเหตุ ให้อนาคตได้รับผลที่ไม่ดีอีก ก็ไม่ทำกรรมใหม่ที่จะ เป็น อกุศลกรรม ให้ได้รับวิบากของอกุศลในอนาคตอีก ที่เราได้รับ สิ่งที่ไม่ดี เราก็ได้ชดใช้ในกรรมที่ไม่ดีของเราไปแล้ว สิ่งที่เราได้รับซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ก็เป็นการเสวยผล ผลของกรรมที่ดี คือของกุศลกรรมที่เราทำมาในอดีต เราก็ได้รับผลของกรรมที่ดีในอดีตแต่เราก็ไม่หยุดอยู่แค่เพียงนั้น เมื่อเราเข้าใจ ในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรม เราก็จะรู้ว่า เรากำลัง กินบุญเก่าอยู่ ถ้าหากว่าเรามีแต่กินบุญเก่าอย่างเดียวเสวยบุญเก่าอย่างเดียว บุญมันก็หมดได้ร่อยหรอได้ เหมือนกับทรัพย์สินเงินทองภายนอกกาย เมื่อเราใช้อย่างเดียวไม่รู้จักแสวงหาไม่รู้จัก ที่จะทำให้ มีขึ้นอีก มันก็มีวันที่จะหมดไปได้ เรื่องของ กรรมดีที่เป็นบุญก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราได้รับผลที่ดี แต่เราไม่ได้ทำบุญใหม่ หรือว่าคุณงามความดีใหม่ ให้เพิ่มขึ้นมากขึ้น บุญมันก็หมดได้มันก็ร่อยหรอลงไปได้ ฉะนั้นคนที่เข้าใจในเรื่องของกรรมไม่ใช่ว่าจะ งอมืองอเท้ากลายเป็นคนที่ไม่กระตือรือร้นไม่ขวนขวายอะไรเป็นคนขี้แพ้ยอมแพ้ง่ายๆ ไม่ใช่ คนที่เข้าใจในเรื่องกรรมกลับจะ เป็นผลดีอย่างยิ่งใหญ่ต่อโลกต่อสังคม เมื่อเขารู้จัก ยอมรับในความจริง ที่เขากำลังได้รับผลอยู่ แล้วก็ขวนขวาย กระทำความดีอย่างใหม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป มันจะไม่เป็นผลดีต่อโลกต่อสังคมได้อย่างไร เนี่ยนี่คือปัญญา ที่เรียกว่ากรรมสกตาปัญญา ที่เราไม่ต้องไปโทษ สิ่งภายนอกเลย ไม่ต้องไปโทษว่าเป็นเพราะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เทวดาภูตผีปีศาจ มาดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ ซึ่งเป็นเรื่องของ ลัทธิ ศาสนาอื่น ที่ไม่ใช่พุทธศาสนา ลัทธิศาสนาอื่น เขายกให้เป็นเรื่องของพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้าง พระเจ้าเป็นผู้รักษาพระเจ้าเป็นผู้ทำลาย ยกให้เป็นเรื่องของพระเจ้าไป จะได้ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ให้เป็น